วันนี้มาแบ่งปันกระโปรงแฟชั่นสวยๆกันนะคะ จะใช้เป็นผ้าฝ้ายผ้าทอมือนะคะ ผ้าลินินตัดได้หมดนะคะ เริ่มจากนำกระโปรงแผ่นเต็มมานะคะ ความยาวคลุมเข่านะคะ จากนั้นเราจะวาดตรงนี้นะคะ ด้านข้าง 18 เซนนะคะ ด้านฝั่งนี้ใช้ 12 เซนนะคะ แล้วเราก็วาดตามจินตนาการเลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ไผ่จะเอากระดาษมารองหรือว่าเอากระดาษใสมาก๊อปนะคะ เราจะค่อยๆก๊อปทีละช่องนะคะ อันแรกจะก๊อปชิ้นล่างสุดออกมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะกลับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ก๊อปชิ้นพับลงไปนะคะ ชิ้นที่2 ชิ้นที่2ก็จะเป็นชิ้นที่มันพับเข้าไปข้างในนะคะ ก๊อปลงไปเลยนะคะ เราจะต้องกลับแพทเทิร์นนะคะ กลับไปกลับมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาดินสอนะคะ ลงตามเส้นที่เราก๊อปไปนะคะ เราจะก๊อปข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะนี่เป็นด้านข้างค่ะ นี่นะคะ อันนี้ ตรงนี้โค้งๆนิดนึง อันนี้เป็นชิ้นพับที่เข้าไปข้างในนะคะ เราก๊อปได้1ช่องแล้วนะคะ จากนั้นก็วางแพทเทิร์นลงไปค่ะ อันนี้เราก็หงายแล้วนะคะ ไม่ต้องกลับเพราะมันเป็นชิ้นนี้นะคะ เราก็วางลงไปค่ะ แล้วก๊อปนี่ค่ะ ก๊อปชิ้นนี้ลงไปค่ะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นเมื่อกี้มันเป็นชิ้นพับเข้าข้างใน ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นบนนะคะ นี่ค่ะ ก๊อปลงไปเลยนะคะ ก๊อปเรียบร้อยนะคะ ก็เอาดินสอมาลงค่ะ ทีละช่องนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ก๊อปชิ้นยาวชิ้นนี้นะคะ โดยการกลับค่ะ อันนี้เราจะต้องกลับแล้วค่ะ มันกลับปั๊บไผ่ก็จะก๊อปรอยลงไปที่ชิ้นล่างนะคะ แล้ววางแบบนี้นะคะ แล้วก็ก๊อปชิ้นนี้ลงไปค่ะ ด้านข้างนะคะ ให้เราเผื่อ เอาไว้ให้มันพองนะคะ ให้มันเหลือๆนะคะ เผื่อออกไป เรียกว่าตรงสะโพกนะคะ ให้ ตีดีดออกไป4เซนติเมตรค่ะ คลิปมันตกนะคะ เสร็จแล้วตัดออกมานะคะ ตรงปลายเกล็ดอันนี้นะคะ ให้เราปิด แล้วตรงนี้ให้มันแยกออก เรียบร้อยนะคะ อันนี้ตัด2ชิ้นนะคะ แล้วก็เย็บกลับค่ะ จากนั้นเมื่อเราเย็บกลับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปวางทาบกับกระโปรงชิ้นล่างค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระโปรงมีจีบพับสวยๆ แต่งเก๋ๆนะคะ สนใจสมัครสมาชิกเพื่อเรียนรู้การตัดเย็บเสื้อผ้า สมัครได้วันนี้นะคะ หรือใครอยากมีหนังสือไว้เป็นคู่มือการตัดเย็บเสื้อผ้า ทักข้อความไผ่มาได้ค่ะ อย่าลืมติดตามช่องไผ่ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาไผ่มีวิดีโอใหม่มานำเสนอนะคะ สำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยกระโปรงตัวนี้ ทักสอบถามไผ่มาได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ